ครับคุณผู้ชมครับเรามาติดตามเหตุการณ์ต่อไปกันเลยครับมาที่เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยครับมีไรเดอร์คันหนึ่งเขาขับมาทางตรงครับอยู่ๆไปเจอคนขับรถแท็กซี่พุ่งออกมาจากซอย ก็เกือบจะชนครับไรเดอร์ก็ลงไปถามแต่ไม่ได้คำตอบกลับกลายเป็นว่าถูกแท็กซี่หยิบมีดออกมาไล่แทงจนบาดเจ็บสาหัสครับ
เอาอีกสักแผลไหมล่ะ ไหนๆก็ไหนๆก็ เอาอีกสักแผลไหม ใจเย็นพี่
นี่ครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมีเจ้าที่ไปช่วยทำแผลให้นะครับนะฮะคนเจ็บคือนายปฏิพลอายุสามสิบปีนะฮะเป็นหนุ่มขับไรเดอร์นะฮะหลังจากที่ถูกคนขับแท็กซี่คือนายปฏิพลขออภัยครับหลังจากที่ถูกนายอาทิตย์คนขับรถแท็กซี่นะฮะเอามีดไปแทงจนบาดเจ็บนะฮะทั้งที่ ชายโครงฝั่งซ้ายสามแผลแล้วก็ที่บริเวณด้านหลังอีกหนึ่งแผลรวมเป็นสี่แผลทำให้ปอดฉีกเลย เหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อวานนะฮะตอนเย็นห้าโมงเย็นนะครับที่ถนนรัชดาภิเษกตำรวจก็เลยต้องคุมตัวคนขับแท็กซี่คือนายอาทิตย์นะฮะไปดำเนินคดีครับแล้วก็ไปตรวจสอบในรถพบมีดจริงๆอยู่ในรถของเขานะครับทีนี้คนเจ็บเนี่ยปฏิพลบอกว่าเขาขับไรเดอร์ กำลังขับรถไปส่งผู้โดยสารแถวห้างบนถนนรัชดาอยู่ๆแท็กซี่คันนี้พุ่งออกมาจากซอยรัชดาซอยสามจะชนอยู่แล้วโชคดีหลบทันก็เลยลงไปแล้วก็ไปเรียกแท็กซี่อ๋อพี่มาดูหน่อยสิเนี่ยมันจะชนอยู่แล้วนะฮะแต่แท็กซี่ไม่จอดครับกลับปาดหน้านะฮะตัดสินใจถีบแท็กซี่ไปหนึ่งทีอันนี้ปฏิพลยอมรับว่าถีบจริงๆหลังจากนั้นคนขับแท็กซี่จอดรถแล้วหยิบมีดออกมาจ้วงแทงนะตนเองป้องกันตัวก็ต่อยกลับมาได้แค่ทีเดียวพยายามจะแย่งมีดก่อนที่คนขับแท็กซี่เอามีดจ้วงแทงกลับมาอีกหลายครั้งจนบาดเจ็บสาหัสก็เลยต้องวิ่งไปให้ชาวบ้านช่วยก่อนที่จะแจ้งตำรวจกับกู้ภัยมาช่วยเหลือและนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับทีนี้น้องชายของคนเจ็บคือคุณพงศกรก็เดินทางมาที่สถานีตำรวจที่ห้วยขวางด้วยติดตามความคืบหน้าของคดีนะฮะบอกว่าตอนนี้เนี่ยพี่ชายผมเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วแต่ว่ายังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะฮะวันนี้ก็เลยต้องการจะเรียกร้องค่าเยียวยาค่ารักษาพยาบาลเพราะว่าพี่ชายผมเนี่ยที่โดนแทงเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องรักษาตัวนานสูญเสียรายได้จริงๆเนี่ยขับไรเดอร์วันหนึ่งได้วันละพันสองพันก็พอจะเลี้ยงครอบครัวได้แต่ตอนนี้ไม่มีรายได้เข้ามาก็ต้องการจะดำเนินคดีกับคนขับแท็กซี่อย่างถึงที่สุดส่วนความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับคนขับแท็กซี่ ตำรวจแจ้งข้อหาไปแล้วครับทำร้ายร่างกายจนทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสนะฮะแล้วก็เรื่องของการพกอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควรด้วยครับ